ลีลาพ่อข้าครับลีลาพ่อข้าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เอาลุยไปลุยไปคุย คุยคุยคุย
มันดีเลย
คุยลูกคุยเต้าเขา ในหอยใหญ่ครับลูกตาเออ
หันลุก
เออ สู้สู้สู้ สู้ต้องสู้ได้ อ่า
หันไปลุกปีหกเจ็ดนี่เห็นสิลุก
บรรยากาศ เอ้า แม่นความเล่าเหรอเด้อบาทนี่อ่า
ปีหกเจ็ดยังสิลุกหลายกว่านี้
เสื้อเสื้อเสื้อเอาตาเสื้อ
อ่า
พอแล้วผู้ใจเกียบพ่ออย่าไป
เอาสู้นัดสู้
เจ้าสามนี่ผู้ใหญ่จับเชื่อนี่
นัดยับเข้าไปสู่พ่อเพิ่น
อย่าถอยหา
บ่แม่นเฮาก็ต้องสู่คาล้มแหมสู่คาล้มเพิ่นนี่น้อง
เมียนความ
โอ้ย
บ่ต้องถอย
สู้ตัวยันหอย ซุปตัวสองหมุนนี้
รูปแล้ว
รู้แล้ว
ยับเขา
รู้ได้ว่ายังบักนัดมั่วสู้ปีใหม่ปีเหมือนอยู่หา
ปีหกเจ็ดมายังสิถือกว่านี้
เออ
มันเบิดแล้วมั่วยกหาชูจะตียก
เออ
อยู่นี่เขาตั้งฮอดยก
สู้ไปสู้ไป
ยกสิบสองบ่มีอยู่นี่สูง
ผมผมผมเก็บ
เออ
เดี๋ยวให้มัน
เอาแล้วเมียเหรอบ่
เออภายลงหน้าไปเพราะผมเช็คมาแล้ว
เออ
ตัวนี้ละบอกมัน
เข้าใจ
เข้าใจ
หกพันห้ากับที่หกห้าร้อยซื้อ
ว้าวสุดยอด
บ่มีญาติไผ
เอา จักไผสีสู้ไผระบาดอีกงานนี่ อ่า
เดี๋ยวเจ้าสามมือเดียวที่หกห้า
อ่าเว้าไป เว้าไปเว้ากันไป
ห้าร้อยเก้าสามเอาอยากได้หกพันห้า
ยับเข้าไป
อยากได้หกพันห้าหกพันห้าเอานี่พอจะเอาเงินหกพันห้าเดี๋ยวเอาสองหมื่น
ลีลาลีลาลีลา
เห็นแล้วรักมันก็ได้รักไม่ไพ่
ยับเข้าไปยับเข้าไป
รูปหลาย
อย่าหลงคำเว้าเด้อย่าหลงคำเว้าเด้
สู้ได้สู้ได้ สู้ได้น้องไอ้สู้ได้สู้สู้ อย่าถอยอย่าถอยสู้สู้
งัวแล้วมันสูง
งัวงัวผู้สาวกันปีใหม่ก็เสียไว้ข้างหน้า
โอ้ โอ้ ว่าว่าที่ไม่เท่าปันให้ โอ้
รับสวีคนมือดีนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา ง่วงก็คือครับ
เขาเขาบอกว่าโอ้ยขายรูปเขาที่ว่าเขาบ่เก่งอ่ะนะ
อ่า
ภาษาเจ้าปัญหาเจ้าเด่นเจ้าจะเป็นโอ้ยนะมันเล่นนะพูดหน้าพูดหน้า
ถ้าบ่จะหน้าตาเจ้าของมาพ่อจะซื้อให้เจ้า
อ่า เขาไปสู่เจ๊เอาไปสู่
แม่น่ะทุกตัวไปสร้างเจ้าของเขาแล้วว่าต้องไปหา
โอ้ โอ้ยเปลี่ยนความพอแล้วเด้อบัดนี้แพ้เด้อสุมโตแพ้เด้ แพ้แล้วเด้อ
ว่าทั้งเจ้าของเขาเลยไปสร้างเจ้าของเขาเลยหัวหาดงลงเลย
เออ
พูดมึงด้วยกันสิบหกห้าร้อย
เดี๋ยวจะเอาคนให้
สิบหกห้าร้อย
เอกสิบหกห้าร้อย
ต่อต่อ
มาเข้าสนามได้นี่
กูละครึ่งก็ได้เลยหกห้าร้อย
เรียกกันได้แล้วมันเรียกภาษา
สู้กันสู้กันสู้กัน
ราคาราคามันเรียกมันเนี่ย
พอขายขายรถ
ขาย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 สู้กันสู้กัน
ตายแล้วหรอบ่
ยังยังบ่แล้วยัง
นั่นแหละเราไปเชิงเจ้าของเขาว่าปัญหาตาท่าน
บรรยากาศในสนามครับ ส่งท้ายปีเก่าครับพี่น้อง ตลาดวันศุกร์บ้านน้าเมืองอำเภอพังโคนครับ ตลาดสิเลิกแล้วมื้อเช้านี่หลายครับงัวควาย ครับ สู้ไปสู้ไป เอาสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ